มังกรครับสุกคาต้นครับ พี่น้อง ก็สวัสดีครับพี่น้องผู้ชมทางบ้านนะครับมานี่ ช่องนอกบ้านนะครับทาง YouTube นะครับสิได้สีพา ท่านผู้ชมมา นามายามนานะครับ ก็ได้มีอีโต มานำ นะครับ ก็บ่ค่อยได้มาหลายปีแล้วครับหน้าก็ได้ก็กำลังได้มีโอกาส ได้มา ยามนายามทง นะครับสำหรับ เวลาเข้าพรรษาอยู่แล้วนี่ก็ เขาก็เขียวนะครับ เขาว่าในถอกว่าท่านในม่านหรอกครับนี่ก็เป็นของงัวครับอันนี้ด่างครับ งัวมีอยู่3ตัวในม่านลูก นะครับ โอ้โห นี่ครับ มาหน้ากะสีมีแนวกินนะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้นะครับ หน่อไม้เพิ่งกำลังออกนะครับ เป็นหน่อไม้ นะครับเป็นอุปกรณ์ทำสวนของ ลุงป้าเพื่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ต้นอินทผลัมนะครับเอาตอนนี้เพิ่นถ่วมหัวแล้วครับตอนนี้ โอ้ของเพิ่นถ่วมหัวละ ครับเส้นผ่าศูนย์กลางเกือบฟุตแล้วครับเนี่ย ประมาณ10 นิ้วนะครับ ไงเราถ่วมหัวแล้วครับอินทผลัมครับ นี่ก็เป็นบักเขียบครับบักเสียบนั่นแหละ นะครับ นี่ก็เป็นบักแข้งครับ บักแข้ง มีกล้วยนะครับ เดี๋ยวมีอ้อยนะครับ นี่ครับ ปลูกอ้อยไว้ เป็นถั่วฝักยาวนะครับตัวนี้ พริกครับมีหลายอย่างครับอันนี้ อุ้ย ครับ นี่ครับอุดมสมบูรณ์นะครับเขาหน้าปลาน้ำก็โอ้ยพระเจ้า ทางธงเพิ่นหน้าธงนะครับ หน้าธงติดบ้านครับ นี่ครับหน่อไม้กำลังออกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ พุ่มเดียวนี้อยู่เจ็ดหน่อครับหน่อไม้ นี่ก็ทางนี้ก็สิมีบักน้อยนาครับ น้อยนา ใบบักกูดก็มีนะครับ ใบบักกูด มีสาครับ ปลานิลครับ ครับ ไว้มาทางนี้ก็สิมีบักกอกครับ เนี่ยต้นบักกอก ต้นบักใหญ่เลยครับนะพี่น้อง บักกอกกำลังออกหน่วยครับ กะสิสุกทุนแล้วครับ เกี่ยวข้าวพอดีครับ บักกอกสุกนะครับ กระดกของเพิ่นอยู่ นี่ต้นไม้ไผ่ ต้นไผ่นะครับ เพื่อที่ ไผ่ตัวนี้น่าสิปลูกไว้แต่ใช้งานนะครับ เฮ็ดแข่งฮั้วแข่งสวนได้หมดเลยครับตัวนี้ ไม้ไผ่ตัวนี้นะครับ สำหรับไฮไลท์ ไฮไลท์ โอ้โห นี่ครับ ตัวนี้เป็นมังกรครับ มังกร โอ้โห นี่ครับ มังกรนะครับ สุกแล้วนะครับ มีอยู่ อุ้ย 10 กว่าลูกนะครับ ตัวนี้ เป็นมังกรนะครับ กำลังสุกเลยครับ 10-20 ลูกตัวนี้ พุ่มเดียว นี่ครับ มังกรนะครับ มังกรนี่ หน่วยกำลังสุกกำลังกินนะครับ นี่ครับ นี่เราปาดเลย นี่ครับ สุกคาต้นนะครับ เอากล้องมาเบิ่งใกล้ๆนะครับ หวานครับ ตัวนี้หวานครับ ครับ บ่มีส้มเลยครับตัวนี้ หวานพอดีครับ นี่ครับ อร่อยมากครับ หวาน หวานพอดีครับ หวานบ่หวานเกินไป มีส้มอยู่ประมาณ 5 เปอร์เซ็นต์ครับ สำหรับพุ่มนี้เพิ่นก็ปลูกมาประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ แซ่บมากเลยครับ บัดนี้เห็นบักพร้าวพี่น้องเอ้ย บัดนี้อยากกินบักพร้าว อยู่สูงโพดนั่น พอดีเลยแซงนั่น เดี๋ยวสั่งให้ลุงเราเอาลงแซงนั่น มันต้องมีไม้มาเกาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เตรียมไม้มานะครับ มื้อใหม่ก่อน นี่ครับ มานาครับ อยู่นามีครบแนวกินทุกอย่างครับ มีข่าตะไคร้ใบขิงไคร้นี่ ปลามาต้ม ไก่มาต้ม เป็ดมาต้มได้เลยครับ มานานะครับ เอาแต่หม้อมานะครับ ครบ นี่ เหนือเขาเอิ้นว่าสุขสันต์ชีวิต สุขสันต์บ้านนานะครับ อยู่แบบพอเพียงอยู่แบบสบายๆนะครับบ่ต้องไปดิ้นรนบ่ต้องไปเดือดร้อนหยังเฮ็ดหยังก็พอกินเจ็บกินในนาปลาอยู่ในนา นะครับ ผักมีสี่ใบอยู่ในนาหมดนะครับครบทุกอย่างนะครับก็คือว่าสมบูรณ์นะครับชีวิตเพิ่น ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับขอฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้อง พ่อตู้แม่ต้นก็สุดท้ายนี่ก็ขอให้ ท่านทั้งหลายผู้ชมอยู่ทางบ้านก็ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม